สนมและมาเรียกว่ามานับญาติแล้วก็รู้สึกว่าเป็นสายเลือดที่ใกล้ชิดมากกับตระกูลสุนทรรักษ์ของจังหวัดสุรินทร์เรา ท่านไปมาหาสู่กับพี่น้อง ยังจะแน่ เสนขยับเก้าอี้ตรงนั้นนิดหนึ่งเพื่อจะให้ท่านนายพลและคุณนายนั่งทางด้านโน้นตรงนั้น ทางนั้นแหละเสร็จใกล้คุณพ่อ ครับ ท่านพลเอกนิรุตมาพอดี พร้อมด้วยภริยาและผู้ติดตามขอเสียงปรบมือต้อนรับท่านดังๆครับ ในโอกาสที่ท่านกำลังนั่งประจำที่ด้านทิศใต้ ถือว่ามีราชมงคลวิทยาเขตอีสานเชิญด้านเก้าอี้เบาะทางด้านทิศใต้
ให้เราตั้ง วันนี้พร้อมนั่ง
โอเคครับ
เพราะว่าเวลา
ตั้งขบวน ท่านนายพลมีศักดิ์เป็นหลานของท่านกำนันเฉลียว มูลศาสตร์ ครับ ในโอกาสที่เตรียมความพร้อมตรงนี้เมื่อกี้ผมเกริ่นนำมาถึงว่าผมพูดภาษาเขมรกัมพูชาไม่ชัดผมอยากจะให้น้องที่เป็น ชาวกัมพูชาโดยตรงได้มาทักทายพูดภาษากัมพูชา ชัดๆ
អរុណសួស្តីអ្នកទាំងអស់គ្នាខ្ញុំឈ្មោះគង្គគាជាសិស្សមករៀននៅមហាវិទ្យាល័យ Technology សុរិន្ទค่ะខ្ញុំមករៀនផ្នែកសត្វវសាស្ត្របានតែក៏ខ្ញុំរើមុខវិជ្ជាមួយទៀតគឺការចិញ្ចឹមដំរីជាមួយនឹង
ខ្មែរនេះនៅមកតកូលប៉ុណ្ណេះ ព្រោះចំណោះឱកាសនេះដែលថាបានមានឱកាសបានรับទទួលព្រះគុណជាម្ចាស់2ខែ14ឆ្នាំ2ខែបាត់ទៅ ច្រេះហើយតាមទៅរកឃើញនៅจังหวัดภูเก็ต តាមទៅឃើញហើយយក ស្លេឈីប ไมโครชิปที่เอ้ยเรา ไมโครชิปที่ฝังอยู่ในช้างกับไมโครชิปหลักฐานของเจ้าของช้างตรงกันตอนนี้กำลังเดินเรื่องเพื่อที่จะเอาช้างกลับคืนด้วยความปิติยินดี จึงได้จัดช้างมาต้อนรับองค์หญิงและท่านนายพล ด้วยความปิติยินดี
មកបងប្អូនទៅ រួមគ្នាថ្ងៃទេវតាបានគេសាទតុបលោកសមាធិក៏បានគឺគុំគ្នាជិះទៀត อย่างนี้ยังไงนี่คือลูกศิษย์ ដែលមករៀនវិชาช้าง គេរៀនចង់មានវាទៅវិញណាវិញណាទៅរៀនមកទៅគ្រូที่สอนวิชาช้างให้เขาเรียนรู้ ก็เรียนไปเรื่อยๆตอนนี้ก็เปิดวิชาช้างที่เกษตรมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีของราชมงคล ให้พูดได้ครับ แต่จะในวิชาเขาสู้เลย
อาทุนอาทุนท่านผู้ใหญ่วันเชือกที่3หลังจากช้างแล้วก็จะเป็นพวกเรา ที่ถือเนี่ยครุพระป่า ถือครุพระป่า ก่อนที่จะเป็นครุพระป่าก็เสียงนะครับเพราะว่า ช้างจะได้ไม่ตื่นไม่ตกใจ เพราะเสียงเบสแรงมากเอาล่ะขออนุญาตทูลเชิญองค์หญิงได้พาของครับขยับได้เลยครับ โทษที แล้วก็อยาก action กับพลายของ เลยทักทายใหญ่เลย ขอบคุณครับ ของยิ้มใครอยากจะ action ถ่ายกับพลายของตอนนี้เย็นๆอยู่เชิญนะเชิญนะเชิญถ่ายได้เลย จะรู้ถ่ายยัง จะรู้ถ่ายกับพลายของหน่อยแล้ว เดี๋ยวท่านนายพลกับคุณหญิงได้นั่งช้างอีกเชือกหนึ่งครับ วันนี้ใครจะถ่ายรูปกับพลายของในอากาศแบบนี้กำลังอารมณ์ดีทองแล้วก็น้องอะไรนะ น้องขวัญ น้องขวัญ น้องขวัญวันนี้ปิติขอน้องขวัญมาตรงกลางนิดหน่อยมาตรงกลางมาสู่บรรยากาศเอ้ยอบอวลอบอุ่น ผมรู้ผมสื่อภาษาได้ช้างหัวเราะ ดีใจที่มีโอกาสต้อนรับท่านนายพลและคุณให้นั่งหลังช้างจะเห็นว่าชุด แยงชุดแยงหรือที่นั่งที่อยู่บนหลังช้างเนี่ยจัดพิเศษนะครับโอกาสที่จะมีแยงที่มีประทุนอย่างเงี้ย จะไม่มีเลยนะอันนี้จัดพิเศษเพื่อท่านโดยแท้ครับจะเป็นแยงธรรมดาแต่นี่มีหลังคาเห็นไหมเห็นไหม นี่เป็นการพิเศษเลยนะครับ แยงนี้ กูบนี้เป็นกูบโบราณต้นตระกูลทำไว้เพื่อรับเสด็จรับผู้หลักผู้ใหญ่นะครับซึ่งในการใช้เนี่ยโอกาสใช้น้อยมากนะครับฉะนั้นเราท่านทั้งหลายจะไม่มีโอกาสได้เห็น วันนี้มีโอกาสเห็นแล้วเป็นขวัญตาเป็นบุญ เห็นเสียงตัวใหญ่เต็มเลย <laughs> ขยับนิด
ខាងក្លាយជាទីបំផុតដែលបានមកឃើញព្រះអង្គជាក់ស្ដែងតែម្ដងអំពីការរង់ចាំមកយូរហើយថាតើពេលណាព្រះអង្គយាងមកថ្ងៃនេះបានឃើញជាក់ស្ដែងតែម្ដងហើយ ខាងប្រជាជនយើងមានសេចក្តីត្រេកអរយ៉ាងដ៏ខ្ពង់ខ្ពស់មែនទែន។ បាទ សូមជម្រាបជូនព្រះអង្គបានជ្រាបតែប៉ុណ្ណឹងសិនបាទ។
នាងហៅភ្លឹងមកវើយ ភ្លឹងភ្លៀងនាងណា ញញឹមផង នាងញញឹម <laughs> ល្អណាស់ គាត់តែរឿងមុខណៃផុន នាងខ្លាច <laughs> មិនហ៊ានញញឹម។
ศิลปวัฒนธรรมพื้นบ้านอีสานใต้ การรำสู่ขวัญแบบ
ดินฟ้ามหาสมุทรรู้ได้ถ้วนทีดินฟ้ามหาสมุทรรู้ได้ถ้วนที มีราศีโพยภัย ใดๆยังมีได้ทุกสุขีอายุยืนยาวได้ทุกสุขีอายุยืนยาว
ยิ้มหน่อยจ้าลูกยิ้ม สวยมากเวลายิ้มอะค่ะนั่นละนั่นละ ยิ้มอย่างเงี้ยช่างภาพถ่ายไม่เลิกเลย <laughs> จบแล้วการรำสู่ขวัญจ้า ลำดับต่อไปเพื่อไม่ให้การเสียเวลา สวยสง่างามมาก ของท่าจำหลักที่อยู่ที่เสาของปราสาทที่เราสื่อภาษากันเข้าใจง่าย เป็นรูปจำหลักคือแกะสลักหิน ที่ซุ้มประตู ฉะนั้น ฝ่ายนาฏศิลป์ก็จะจินตนาการว่านางอัปสรานั้นน่าจะเป็นนางรำ และท่ารำน่าจะเป็นอย่างนี้ จึงได้ถอดจินตนาการของบรรพบุรุษ ให้เป็นท่ารำที่สวยสดงดงามให้ท่านเห็นในขณะนี้ ถ่ายทอดจินตนาการโดย ศิลปินของชาวสุรินทร์ ซึ่งจะเห็นว่าการร่ายรำแบบอัปสรา ทั้งของไทยและของกัมพูชานั้น มีท่าทางที่ละม้ายคล้ายคลึงทั้งที่แต่ละคนอยู่กันคนละที่ แต่ถ่ายทอดจินตนาการเหมือนกับมาจากครูคนเดียวกัน ในขณะนี้ที่ข้างบนของนาง เหล่า นางอัปสราทั้งหลาย จะเห็นมีเครื่องร่อนอยู่ข้างบน นั่นคือกำลังจับภาพจากมุมบน ให้เราท่านทั้งหลายได้เห็นว่า การร่ายรำที่มองเห็นจากมุมบนนั้น จะสวยงามขนาดไหน อลังการยิ่งใหญ่ขนาดไหน จะมีมุมกล้องข้างบนด้วยนะครับ ท่านี้สวยงามมาก จะเหมือนว่า นางอัปสราจะมีแขน รวมแล้วเนี่ยกี่คู่ล่ะ <laughs> อลังการมาก เธอยิ้มยิ้ม